หลังจากที่ผมทำคลิปล็อกถอยลงไปเนาะครับ สวิตช์มันใช้งานบ่ได้ อาจจะเป็นสาเหตุสายไฟขาด ฟิวส์ขาด แล้วผมมาทำวิธีล็อกตรงโซลินอยด์นี่ครับ แล้วมีคนคอมเมนต์ว่า แล้ววิธีปลดล็อกทำยังไงครับ เดี๋ยวเราเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับวิธีล็อกถอย ตรงโซลินอยด์นี่ครับ มันจะมีปุ่มแดงๆอยู่ครับ บางทีก็เป็นสีแดงสีเขียวเนาะ ให้เรากดเข้าไปครับ นี่ ล็อกถอยมันทำงานแล้วครับ กดเข้าไปแล้วหมุนขวา มันจะล็อกไว้ครับ นี่เห็นบ่ ล็อกถอยทำงานแล้ว คว่ำลงแล้ว วิธีปลดล็อกก็บ่ยากครับ ไขควงจิ้มแล้วก็หมุนซ้าย ปล่อยออกคือเก่าครับ เห็นบ่ ล็อกถอยขึ้นมานะตัวนี้ วิธีล็อก ไขควงจิ้มเข้าไป แล้วก็หมุนขวาล็อกไว้ครับ เห็นบ่ วิธีปลดล็อกก็หมุนซ้าย นี่ ประมาณนี้ครับ บ่ยากครับ เอาไว้ใช้เวลาฉุกเฉินเนาะครับ อยากใช้ล็อกถอยเนาะ แต่ว่าสวิตช์บ่ทำงาน สายไฟขาด ฟิวส์ขาด เฮามาใส่ตัวนี้แทนครับ เอาคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ